ครับถ้างั้นเดี๋ยวเรา เริ่มดูเนื้อหากันเนาะเผื่อจบเร็วจะได้เบรกเร็วนะครับ จะได้พักเร็วนะครับ วันนี้หัวข้อที่ได้รับมอบหมายมานะครับอ่านะครับ ก็จะเป็นเรื่องความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ในการทำงานและ การป้องกันการหลอกลวงนะครับ ตัวหลักๆเลยนะครับที่เป็นประเด็นของเราคือ ต้องป้องกันการหลอกลวง นะครับ ถามว่าทำไมนะครับ เพราะว่า ถ้าเราถูกหลอก มหาลัยห่วงนะมหาลัยห่วงคุณถูกหลอก เพราะถ้าคุณถูกหลอกแน่นอนครับ เวลามันสูญเสียข้อมูล มันอาจจะลิงก์มาถึงตัวสถาบัน ลิงก์มาถึงหน่วยงานได้ นะครับ อย่างเช่นนะครับ เรามี username password แล้วเราก็ถูกหลอก เรากด phishing เราเอาอีเมลมหาลัยไปสมัคร ถ้ามันหลุด สุดท้ายเสียมาถึงมหาลัยไหม ก็มีโอกาสนะครับ มีโอกาสนะครับ อ่านะครับ แต่เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ มันมีหลาย ๆ เคส มันไม่ได้มีแค่เคสนั้นนะครับ มีเคสอื่น ๆ ด้วยนะครับ ที่เป็นประเด็นนะครับ ทีนี้นะครับ ก่อนเราจะเริ่มเนาะ เราก็มาดูกันก่อนว่าจริง ๆ แล้วทำไมนะครับ รัฐบาลถึงให้ความสำคัญกับ ความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์มากขึ้นนะครับ เป็นเพราะว่าในชีวิตประจำวันของเรา เราหลีกอุปกรณ์ดิจิตอลไม่ค่อยได้ นะครับ หลีกยากมาก เพราะมือถือเราก็เป็นดิจิตอล มีใครใช้มือถืออนาล็อกไหมครับวันนี้ ที่เป็นส่วนตัวนะ ใช้อนาล็อก ไม่มีจอ ลิงก์อะไรไม่ได้เลย ก็ไม่น่าจะมี ถูกไหม พอไม่น่าจะมีนะครับ บางคนบอก เฮ้ยผมเสี่ยงน้อย ผมไม่ต่อเน็ต ผมไม่จ่ายค่าเน็ต แต่คุณก็ยังคงต่อ Wi-Fi ที่อื่นอยู่ดี นะครับ มันก็มีความเสี่ยงนะครับ อ่ะทีนี้นะครับ ถ้าเรามาดูในของโลกนี้เนาะ อันนี้คือทำมาจากทั้งโลกเลยนะครับ เขาก็มาดูกันว่า global risk ก็คือความเสี่ยงระดับโลกเลยณปัจจุบันเนี่ย เขามองว่าอะไรน่าจะเสี่ยงมากๆนะครับ ในปี ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับ ตอนปี ยี่สิบสี่ นะครับ เขาก็บอกว่าเป็น misinformation ก็คือเป็นการให้ข้อมูลที่ผิดนะครับ บิดเบือนจากความเป็นจริง นะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือเป็น cyber insecurity ก็คือ มันไม่มีความมั่นคงปลอดภัยทางด้านไซเบอร์อยู่นะครับ ในตัวระบบ พอปี ยี่สิบห้า นะครับ ก็มีการทำเรื่องของไซเบอร์มากขึ้น แต่นะครับ แต่ว่าปีนี้นะครับ สิ่งที่ยังคงเป็นเบอร์หนึ่งก็ยังคงเป็น misinformation นะครับ and disinformation ก็คือให้ข้อมูลที่ผิดไปจากความเป็นจริง นะครับ หรือให้ข้อมูลที่ไม่มีหลักฐานนะครับ ต้องถามตัวเองเนาะ ตัวเองเปิด YouTube ดู ตัวเองเปิด Facebook ดู เปิด Reel ดู เปิด TikTok ดู ทุกวันนี้ข้อมูลที่ได้รับเป็นจริงหรือเปล่า เคยถามตัวเองไหมครับว่าได้รับข้อมูลมาไปค้นหาต้นตอหน่อยซิจริงหรือไม่จริง นะครับ เคยค้นหาไหม ถ้าคุณไม่ค้นหานะครับ ให้ระวังนะครับ จะได้รับข้อมูลที่มัน ถูกบิดเบือน เพราะอะไร เพราะว่าปัจจุบันอุปกรณ์เหล่านี้มี เอ ไอ ครับ คุณชอบฟังอันไหน จะขึ้นอันนั้นให้ฟัง นะครับ ฟังครั้งแรกไม่เชื่อ เฮ้ย ไม่น่าใช่ ฟังครั้งที่สอง เฮ้ย ไม่น่าใช่ ห้าวันผ่านไปยังฟังเรื่องเดิมๆ คุณเริ่มเชื่อไหม เริ่มเชื่อครับ เราเริ่มคิดด้วยว่าเป็นไปได้ นะครับ ผ่านไปอีกห้าวันเป็นไง สอนคนข้างตัวด้วยครับว่าอันนี้ถูก ดังนั้นอันนี้ต้องระวังนะครับ ต้องระวังนะครับ อ่า ถัดมาครับอีกตัวหนึ่งที่มีกันเยอะๆนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของไซเบอร์นะครับ Espionage and Warfare นะครับ อันนี้ก็คือมันมีมากขึ้น เพราะอะไรนะครับ อันนี้เป็นมาจากการจารกรรมข้อมูล มาจากการพยายามบุกรุกประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ก็คือเหมือนกับทางด้านสงครามเองก็เปลี่ยนมาทำในเรื่องเหล่านี้มากขึ้น นะครับ ก็มีการจารกรรมข้อมูลมากขึ้น อย่างที่เราเคยได้ยินข่าวกันนะครับ อย่างเช่นนะครับ ประเทศจีนใจดีนะครับ เอาอุปกรณ์ไปติดตั้งนะครับ ให้กับอีกประเทศหนึ่ง นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นไงครับ ส่งข้อมูลกลับจีนครับ อ่ะอย่างเงี้ยเป็นต้น หรืออเมริกานะครับ ก็ให้อะไรบางอย่างเรามา แต่สุดท้ายก็ส่งข้อมูลกลับไปเช่นกัน หรือแม้กระทั่งเราเองนะครับ เคยสังเกตไหมครับว่าเวลาแอปพลิเคชันที่เราลง บอกเราว่าคุณต้องกดตกลงนะ ต้องเปิด permission ให้ฉันนะ อย่างเช่นเปิด permission ของไมค์เปิด permission ของ storage เราตอบตกลงทุกอันไหม กลัวไม่ได้ใช้ เราก็ตอบตกลงทุกอัน เป็นไงครับ ก็รับไปหมดเลย นะครับ รับไปหมดเลย เพราะฉะนั้นการจารกรรมข้อมูลเกิดขึ้นทุกวันนะครับ ง่ายๆนะครับ เที่ยงนี้ลองคุยกับเพื่อนดูว่าอยากซื้อรถ เดี๋ยวคุณกลับไปเปิด ตัวที่มันมีโฆษณาให้คุณอ่ะ เดี๋ยวมันจะขึ้นเรื่อง รถใหม่ โปรโมชั่นใหม่มาให้คุณ จริงไหม ใช่ไหม นั่นเป็นเพราะเราอนุญาตครับ เราอนุญาต หลักๆพื้นฐานนะครับ เขาจารกรรมได้เพราะเราอนุญาต ดังนั้นนะครับ ถ้าจะแก้ต้องแก้ที่เรา นะครับ แก้ยังไงครับ แก้ด้วยการไม่ให้ permission ที่มากเกินไปสำหรับบางแอปพลิเคชัน นะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ อันนี้คือ สอง ปีข้างหน้า เราจะเห็นว่าเบอร์หนึ่ง เบอร์ห้า ใกล้ตัวมาก นะครับ จากนั้นนะครับ อีก สิบ ปีเนี่ยเขาทำนายไว้เลยว่าอีกตัวจะเกิดขึ้นก็คือเบอร์หกนะครับ อันนี้เรามองสีม่วงเป็นหลัก เพราะมองเฉพาะไซเบอร์นะครับ อ่านะครับ สีม่วงนะครับ เบอร์หก บอกว่านะครับ ในอีก สิบ ปีข้างหน้า เอ ไอ จะเข้ามามีบทบาท และ เอ ไอ นี่แหละจะเป็นตัวที่ทำปัญหาให้กับเรา นะครับ จริงๆ เราไม่ได้บอกว่า เอ ไอ ไม่ดีเนาะ ทุกเทคโนโลยีนะครับ มีทั้งดีและไม่ดีนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะถูกใช้ในมุมไหนนะครับ ซึ่งอันนี้เล่าให้ฟังได้เลยว่าปัจจุบันนะครับ การโจมตีนะครับ เริ่มเอา เอ ไอ เข้ามาใช้เยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลอมแปลงหน้า ปลอมแปลงเสียงนะครับ ค้นข้อมูลนะครับ สืบค้นข้อมูลต่างๆนะครับ ก็ใช้ เอ ไอ เข้ามาเยอะขึ้น นะครับ ดังนั้นพอเราเห็นแบบนี้นะครับ เราจะเห็นเลยว่าที่เหลือนะครับ สีเขียวๆเนี่ยจะเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อม ถัดจากสีเขียวคือสีม่วงนะครับ ที่มีเยอะสีม่วงก็คือจะเป็นเรื่องของนี่แหละครับไซเบอร์ที่เราต้องเรียนรู้กัน นะครับ อ่ะนะครับ ทีนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างข้อมูลนะครับ ที่ให้ดูว่าจริงๆแล้วนะครับ ที่เราบอกว่าภัยคุกคามมันเกิดขึ้นเยอะ มันไม่ได้เป็นเรื่องโกหก อันนี้เป็นสถิตินะครับ ที่ถูกเก็บมานะครับ เราจะเห็นเลยว่าแท่งนะครับ ที่เป็นแท่งเนี่ย ที่เป็นแท่งสีส้มๆเนี่ย เราจะเห็นว่ามันขยับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แนวโน้มมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับจำนวนครั้งในการโจมตีนะครับ อย่างที่เราเห็นนะครับ ปี สองห้าหกเจ็ด ไตรมาสสามนะครับ การโจมตีทางไซเบอร์เนี่ยเป็น หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก ครั้งนะครับ ต่อองค์กร เพิ่มขึ้นประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ การโจมตีในภาคการศึกษานะครับ และการวิจัยเนี่ยเป็นกลุ่มแรกนะครับ เป็นกลุ่มแรกนะครับ เดี๋ยวเราขยับไปหน้าถัดไป นะครับ เนี่ยครับ ถ้าเราดูนะครับ เราจะเห็นเลยว่า section นะครับ ที่เป็นเป้าหมายในการโจมตีนะครับ หลักๆเลยนะครับ หนึ่ง การศึกษา สอง นะครับ ภาครัฐ ภาครัฐ ถ้าเป็นก่อนหน้านี้เนาะ การศึกษาไม่ได้เป็นกลุ่มเป้าหมายหลักนะครับ จนกระทั่งเมื่อปีที่ผ่านมานะครับ เราจะเห็นเลยว่ามันกระโดดขึ้นไปสูงมากนะครับ ด้านการศึกษาในการโจมตีสูงขึ้นเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้า และมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเช่นกันนะครับ ทีนี้ทางขวามือนะครับ เราเป็นประเทศเล็กๆเนาะ เป็นประเทศไทยเล็กๆนะครับ เราดูสีนะครับ เราจะเห็นเลยว่าประเทศไทยครับ สี ค่อนข้างเข้มนะ ค่อนข้างเข้ม นั่นหมายความว่าเรานี่แหละ เป็นผู้โชคดีนะครับ เป็นกลุ่มเป้าหมายหลักชัดๆเลย นะครับ อ่านะครับ ซึ่งคาดว่านะครับ ถ้าเรายังเป็นอย่างนี้ต่อไปนะครับ ดีไม่ดีนะครับ เราอาจจะขยับมาสุดทางด้านซ้ายมือก็ได้ เป็นสีเข้มสุดก็ได้ แต่ณวันนี้ก็เข้มมากแล้วนะ ผมก็มองว่าก็เข้มมากแล้วนะครับ อ่านะ เพราะฉะนั้นจริงๆมันมี section อื่นอีก แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นประเด็นของเราเนาะ เราอยู่ในการศึกษา เราเอาประเด็นนี้ก่อนว่าเราคือ target หลักของจากคนโจมตีจากทั่วโลกนะครับ อ่ะ ถัดไปครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ ทีนี้ อันนี้เป็นสถิตินะครับ ภัยคุกคามทางไซเบอร์นะครับ ข้อมูลนะครับ ได้มาจากของสกมช นะครับ ตรงนี้เราจะเห็นว่านะครับ แค่เดือนมกราคมกุมภา จริงๆ ถ้ากดเข้าไปดูบนหน้าลิงก์นะครับ ที่เป็นตอนนี้คุณจะพบว่าจะมีของเดือนมีนาเข้ามาแล้วด้วย นะครับ แต่ว่าตอนผมทำเนี่ยมันทำตอนมกราคมกุมภาเนาะ ประมาณปลายปลายกุมภาเราจะเห็นว่านะครับ นอกจากของทั่วโลกที่เราบอกว่าการศึกษาเนี่ยเป็น section หลักที่ถูกโจมตีนะครับ ตามสถิตินะครับในประเทศไทยนะครับ จากคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยแห่งชาตินะครับ ก็จะเห็นว่าเคสที่เกิดเยอะสุดนะครับ เป็นภาคการศึกษาเช่นกัน หนึ่งร้อยเจ็ด ครั้ง ในขณะที่รัฐบาลก็เป็นอันดับสองเนาะ ลงมาเหลือ หกสิบเจ็ด ครั้งนั้นหมายความว่าเกิดเกือบสองเท่า ถูกไหม นะครับ อ่านะครับ เพราะฉะนั้นเราคือ target หลักครับ ถัดมาครับ สไลด์ถัดมานะครับ ถัดมานี่เราไม่ได้เป็น target หลักแล้วนะ รอบนี้เราไม่ได้พูดถึงว่ามันเกิดการโจมตีที่ไหนอย่างไร แต่พูดในมุมมองของตำรวจนะครับ พูดในมุมมองของการโดนหลอกลวงนะครับ ข้อมูลนะครับเราเก็บขึ้นมานะครับจากเว็บไซต์นะครับของ Thai Police Online นะครับ ดอท org นะครับ ตรงนี้เอ่อ ตัว ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ อันนี้จะเป็นสถิติเลยนะครับว่ามีการแจ้งความนะครับในคดีออนไลน์เนี่ยเกิดจากอะไรมากที่สุดนะครับ เราจะเห็นว่าเกิดไม่ได้น้อยนะครับ อันนี้เป็น หนึ่ง มีนาหกห้า นะครับ ถึง สามสิบเอ็ด ธันวานะครับ หกเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด ธันวา หกเจ็ด แต่ถ้าเราไปดู curve การเกิดจริงๆนะครับ เราจะพบว่าการเกิดตรงนี้สูงขึ้นเรื่อยๆ ถามว่าทำไมครับ เพราะว่าเราอยู่ในโลกออนไลน์มากขึ้นเรื่อยๆทุกวันนะครับ ที่สำคัญครับ ตำรวจบอกว่าการขายยาบ้าหนึ่งครั้งได้เงินน้อยกว่ามาหลอกให้เขาโอนตังค์นะครับ ดังนั้นนะครับแน่นอนครับเราจะเป็น target ในการถูกหลอกให้โอนตังค์เนี่ยเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าเบอร์หนึ่งที่เขาหลอกกันเยอะๆเขาหลอกอะไรนะครับ อันแรกเลยที่ถูกหลอกเยอะก็คือหลอกให้ซื้อสินค้าหรือบริการนะครับ อันที่สองนะครับหลอกให้โอนเงินนะครับ เพื่อทำงานหลอกว่าถ้าทำงานแล้วจะได้เงิน แต่โอนเงินสมัครมาก่อนนะครับ อันที่สามนะครับหลอกให้กู้เงินนะครับ อันที่สี่นะครับหลอกให้ลงทุนนะครับ ผ่านระบบคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วอันที่ห้านะครับข่มขู่ผ่านโทรศัพท์ที่เป็นลักษณะของ call center นะครับอืมเนาะทีนี้มูลค่าความเสียหายนะครับ ที่เขาไปอายัดเงินมาแล้วนะครับ ก็ประมาณ สี่สิบห้า ล้านบาทนะครับ ก็ไม่น้อยนะ จริงๆผู้เสียหายมีเยอะกว่านี้อีกมาก แต่ว่าที่อายัดได้เพิ่งมีประมาณนี้นะครับ ทีนี้ถามว่ารวมมูลค่าความเสียหายนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเขาก็มองว่ามูลค่าความเสียหายอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ล้าน ไม่น้อยนะนะครับ อ่ะถัดมาครับ สไลด์ถัดมานะครับ